สามก๊กฉบับวณิพก ตอนที่สองทับสิบสอง ขงเบ้งผู้หยั่งรู้ดินฟ้ามหาสมุทรตอนที่สิบสอง ทูตหน้าทะเลนมาถึงกังตังในระยะที่ซุนกวน กำลังชื่นชมยินดีอยู่กับตัวเอง ข้าที่การรีรอทำโอ้เอ้ถ่วงเวลาไม่รีบยกไปตีเสฉวนตามคำชวนของโจผีนั้น ให้ประโยชน์ เพราะม้าใช้เอาข่าวมาบอกว่า กองทัพที่นัดหมายไว้กับโจผีทั้งสี่ทางนั้นถอยหมดแล้ว ไม่มีทัพใดเหยียบเข้าไปถึงชานเมืองเสฉวนเลย ซุนกวนจึงอิ่มเอม ที่ตนไม่ได้ขยับทีสำแดงท่าให้เป็นเสี้ยนหนาม ซึ่งจะเพิ่มพูนความพยาบาทให้แก่เมืองเสฉวนอีก แต่ถึงแม้ผู้ครองกังตังจะไม่ได้มีใจข้องโกรธ และอันที่จริง ก็เอนเอียงมาข้างต้องการจะสมานน้ำใจกับฝ่ายเสฉวนก็ตาม แต่เมื่อรู้เสฉวนแต่งทูตมาเพื่อขอสมัครสมานกับตัวเป็นการงอนง้อก่อนชะนี้ เตียวเจียวที่ปรึกษาสูงสุดก็แนะซุนกวนให้ทำเล่นตัวไว้ท่าทีประหนึ่งว่า มิได้แยแส ในเรื่องที่จะผูกมิตรกับเสฉวนเลย เราจะทำแยบคายไว้ให้กลัว จัดทหารให้ยืนถืออาวุธไว้สองข้างทาง แล้วเอาน้ำมันใส่กระทะใหญ่ตั้งไฟไว้หน้าที่นั่ง แล้วจึงให้พาเต็งจีเข้ามา เตียวเจียวแนะนำดังนี้ ซุนกวนก็เห็นชอบด้วย ลูกเสือถึงแม้ยังไม่รู้จักตัวเองว่าเป็นเสือ แต่กิริยาอาการของมัน คงเป็นเสืออยู่นั่นเอง ฉันใดฉันนั้น เหมือนเต็งจีผู้นี้ ซึ่งแม้จะไม่แจ้งประจักษ์สรรพคุณของตัวเองว่า เป็นชายชาติชาตรีมีปัญญาผู้หนึ่ง แต่เมื่อถึงคราวออกโรงเข้าแล้ว ธาตุของชายชาตรีมีปัญญาก็ปรากฏออกมาเอง เต็งจีมีทุนในการมองโลก ว่าโลกมีแต่สิ่งที่ล้วนแต่น่ารื่นรม เห็นอะไรอะไรมันน่าขันน่าสนุกไปซะหมดก็แทบจะว่าได้อยู่แล้ว ฉะนั้น พอเข้าไปเห็นดาบเปลือยคม ทวนและง้าวให้สะพรั่ง ทั้งยังมีกระทะใหญ่เคี่ยวน้ำมันเดือดพล่านอีกด้วยเล่า การรับรองอันบรรจุไว้ แต่เครื่องชวนให้อกสั่นขวัญหายสำหรับคนทั้งหลายเหล่านี้ เต็งจีประสบเข้าแล้วก็ขบขันว่า สำนักนี้ประกอบพิธีรับทูตประหลาดเหลือกำลัง หน้าซึ่งได้ทะเลนอยู่เป็นปกติวิสัย อันเป็นบุคลิกลักษณะที่ขงเบ้งเฟ้นมาแล้วก็ยิ้มอย่างที่เรียกได้ว่าแก้มแทบแตก เรื่อยเข้ามาตั้งแต่ประตูท้องพระโรงจนถึงหน้าของซุนกวน และเมื่อถึงที่นั้นแล้วก็กระทำคำนับ ด้วยลักษณะคำนับที่พึงใช้แก่ขุนนางชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น มิได้กระทำตามแบบที่ใช้กับเจ้านาย ให้สมกับอิสริยยศเจ้า คือผู้ครองแคว้นง่อหรือหวูซึ่งซุนกวนครองอยู่ในเวลานั้น เจ้าแห่งหวูโกรธมาก เพราะถือเป็นการหมิ่นประมาทซึ่งหน้า จึงตะคอกถามเอาว่า ไฉนเต็งจีจึงไม่ประพฤติให้ต้องตามอย่างธรรมเนียม เต็งจีว่าที่ตนทำนี้ชอบด้วยธรรมเนียมแล้ว เพราะตนเป็นผู้แทนมหารัฐ จะนอบน้อมผู้ครองแคว้นกระจ้อยร่อยอย่างนี้ให้หนักไปนักก็ไม่ควร ที่ได้ยกย่องคำนับให้เท่านี้ก็ดีหนักหนาอยู่แล้ว ซุนกวนโกรธยิ่งขึ้นและว่า ถ้าเต็งจีไม่สงบลิ้นซะบ้างจะโยนลงกระทะน้ำมัน เต็งจีย้อนถามซุนกวนว่า ถ้าให้ทูตปิดปากสงบลิ้นเสียแล้ว แล้วที่รับทูตมานั้น ทำไมจึงจะรู้เรื่องกันล่ะ ซุนกวนประนามด้วยโทสะว่าทูตโง่ๆอย่างนี้ไม่ต้องพูดก็รู้เรื่อง เพราะเต็งจีเป็นโฆษกของขงเบ้งซึ่งจะพูดเพื่อมิให้กังตังเข้าช่วยฮูโตโจมตีเสฉวนใช่หรือไม่ เต็งจีเลยขบขันถ้อยคำของซุนกวนซะยกใหญ่แล้วว่า ก็เมื่อรู้เช่นนี้แล้วจะกลัวในสิ่งที่ตนจะมาพูดทำไมกัน ข้าพเจ้ามาแต่ผู้เดียว ท่านก็รู้อยู่ว่าจะมาเจรจา แล้วให้ตั้งกระทะแต่งทหารเตรียมไว้ชะนี้ดูเหมือนจะกลัวข้าพเจ้า ถ้อยคำของทูตหน้าทะเลนคนนี้ ก่อความอดสูใจให้แก่ผู้เป็นใหญ่ของสำนักกังตัง เพราะเป็นช่องให้นึกไกลไปว่า เพียงแต่ตัวแทนขงเบ้ง ถ้าตัวก็ยังกลัวเสียแล้วจะไปรบขับเคี่ยวกับตัวจริงของขงเบ้งอย่างไรกัน การใช้วิธีข่มขู่ทูตผู้ใจเย็นชอบหัวเราะนี้ไม่เป็นประโยชน์ ซุนกวนก็ขับทหารที่ถืออาวุธออกไป แล้วเชื้อเชิญให้เต็งจีนั่ง เปิดการเจรจาที่จะว่าขานกันแต่โดยดี เมื่อว่าจะพูดกันโดยดี เต็งจีก็เป็นผู้มีสัมมาคารวะ เจรจารู้จักที่ต่ำที่สูงเป็นอย่างดีเหมือนกัน เต็งจีชี้แจงด้วยใบหน้าอันยิ้มแย้มแจ่มใส ถึงประโยชน์อันใหญ่กว้าง ที่ซุนกวนพึงได้เมื่อตัดโจผีเสีย แล้วมาคบหาไมตรีกับเล่าเซียนให้สนิทแน่นอนลงไป สีหน้าอาการของเต็งจี ซึ่งสมบูรณ์ด้วยสุภลักษณะร่าเริงเปิดเผย ไม่มีวี่แววว่าจะแฝงเล่ห์กระเท่ใดๆไว้นี้ ได้กระทำเอาซุนกวนต้องขยายความในใจออกมาว่า อันที่จริงตัวก็อยากปรองดองกับแคว้นสชู แต่ทีนี้เห็นเล่าเซียนเด็กนัก กลัวว่าวันนี้พูดอย่างหนึ่งวันหน้าจะพูดซะอีกอย่างหนึ่ง เต็งจีจึงชี้ให้ซุนกวนตระหนักความจริงว่า แคว้นสชูไม่ได้สำคัญอยู่ที่เล่าเซียนกษัตริย์น้อย สำคัญอยู่ที่ขงเบ้งอันเป็นหลักชัยของแผ่นดินต่างหาก พฤติการอันล่วงแล้วมาก็เห็นชัดว่า ขงเบ้งพอใจใคร่จะผูกพันกับซุนกวนอยู่เป็นนิจทีเดียว คำชี้แจงอันแจ่มกระจ่าง และกิริยาอันองอาจของเต็งจีนี้ ทำให้ซุนกวนเต็มใจที่จะส่งทูตของตนไปพบขงเบ้ง เพื่อยืนยันความแน่นอน ในอันจะสมานฉันท์ต่อกันไว้ ซุนกวนเลือกได้คนสำคัญคนหนึ่งชื่อเตียวอุ่น ซึ่งคุยนักคุยหนาว่าขงเบ้งเดินดินตัวก็เดินดิน จะต้องกลัวอะไรกัน ซุนกวนเลยศรัทธาเชื่อว่า เตียวอุ่นคงไม่เจรจาเสียเปรียบ และอย่างไมตรีของขงเบ้งว่าจะสุจริตเพียงไรนั้นออกเป็นแน่ ซุนกวนให้เตียวอุ่นมาสู่สำนักของอัครมหาเสนาบดีแห่งแคว้นสชู พร้อมด้วยเต็งจี ซึ่งเมื่อเต็งจีกำลังเจรจาอยู่ณเมืองกังตังนั้น ก็ไม่ต้องสงสัยว่ามังกรแห่งงูลังกัง จะไม่ได้เตรียมการสิ่งใดของตัวไว้ ดีร้ายเมืองกังตังจะใช้คนดีมากับเต็งจีเป็นมั่นคง เราไว้รับเขาให้ดีเถิด ถ้าเขามาแล้วพระองค์ให้หา มาพระราชทานโต๊ะให้กินแล้วขับออกไปที่อยู่ข้าพเจ้าจะพูดกันกับเขาต่อภายหลัง ดังนั้นวันที่สอง หลังจากเป็นแขกของพระเจ้าแผ่นดินแล้ว เตียวอุ่นก็ได้มาเป็นแขกในการเลี้ยงอันโอโถงณทำเนียบอัครมหาเสนาบดีเสฉวน การเจรจา ซึ่งเตียวอุ่นไม่มีโอกาสชำแรกแทรกดำลงไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดในความคิดของมังกรผู้ยิ่งใหญ่ ขงเบ้งเริ่มเจรจาด้วยการแสดงความเสียใจ ที่เล่าปี่พระเจ้าแผ่นดินองค์เก่าเอาแต่โทสะวู่วาม จึงประพฤติหักหาญจนผิดใจกับซุนกวน แต่บัดนี้เล่าปี่ผู้นั้นก็ล่วงลับดับสูญไปแล้ว ความผิดพ้องหมองใจระหว่างกังตังกับเสฉวนครั้งนั้น ก็ชอบที่จะลืมกันเสีย ปล่อยให้เลือนลับดับสูญไปตามเล่าปี่ด้วย ขอเตียวอุ่นจงรับธุระไปบอกซุนกวน อย่าได้อาฆาตจองเวรเล่าปี่ต่อไปเลย การรับผิดการปลงไปถึงความผิดพลาดของผู้ตายโน้มน้าวคนฟังให้ใจอ่อนและเยือกเย็น เห็นว่าขงเบ้งเจรจาโดยซื่อเพราะฉะนั้นจึงเป็นการง่าย ที่ทูตกังตังย่อมจะเห็นเคลื่อนคล้อยไปในทางต่างฝ่ายต่างหันมาสู่ไมตรีต่อกันดังเดิม เตียวอุ่นผู้อาสาเพื่อจะดูทีท่าของขงเบ้ง ว่าจะให้ไมตรีอันผ่องแผ้วกับกังตังจริงหรือไม่ ก็ได้ถลำหล่นลงไปในบ่อน้ำหวานของขงเบ้ง เบื้องหลังของการเจรจาเพื่อผูกไมตรีกับซุนกวนสำหรับจะยกไปตีโจผีให้ได้ซะก่อนแล้วจึงจะย้อนมาตีซุนกวนนั้น ก็เป็นไปดังได้กล่าวแต่ต้น คือทูตของซุนกวน ไม่มีโอกาสชำแรกแทรกลงไปในส่วนลึกที่สุดของขงเบ้งเลย ยิ่งกว่านั้น ทูตกังตังยังจากไปด้วยความครั่นครามขามใจต่อกลิ่นอายแห่งความฉลาดปราดเปรื่องอันตลบอยู่ในสำนักของขงเบ้งด้วย ความตอนที่เตียวอุ่นโต้คารมกับสาวกของขงเบ้งต่อไปนี้ ในฉบับภาษาไทยไม่ได้กล่าวถึง คือณโต๊ะอาหารในการเลี้ยงอันสูงเกียรตินั้น ภายหลังที่การเจรจาเพื่อความเข้าใจ และความผูกพันอันดีระหว่างรัฐผ่านไปแล้ว การรับประทานกำลังจะเริ่ม ก็มีมนุษย์ผู้หนึ่งผ่านเข้ามา ชายผู้นั้นได้รับเกียรติให้เข้าร่วมวงด้วย เตียวอุ่นจึงถามขงเบ้งว่าเป็นใคร บุรุษกระดูกสันหลังของเสฉวนก็แจ้งให้ทราบว่า ชื่อจิ้นฟู เป็นขุนนางดำรงตำแหน่งผู้ว่าการศึกษาของเสฉวน ตำแหน่งของจิ้นฟูทำให้เตียวอุ่นผู้ซึ่งถือตัวว่าเป็นผู้รู้คนหนึ่งถามสืบไปว่า หากกระนั้นแขกหน้าใหม่นี้ก็คงจะได้ร่ำเรียนศิลปศาสตร์วิทยาการมามากมายจนจบกระมัง จิ้นฟูตอบว่าตนได้ศึกษาอยู่ตลอดชีวิตของตน ดังนั้นเข้าใจว่าตนคงจะรู้ไม่น้อยทีเดียว และเมื่อถูกถามซ้ำว่าร่ำเรียนหนักไปในทางใดบ้าง จิ้นฟูก็ตอบว่าร่ำเรียนมาขนาดหนักทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นปรัชญา ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ และไตรวิทยาตลอดจนดาราศาสตร์ ผู้ว่าการศึกษาของแคว้นเสฉวนกล่าวว่า ไม่มีหนังสือเล่มใดเลยที่ข้าพเจ้ามิได้อ่าน เตียวอุ่นใคร่จะลองตีความคุยเรื่องสาวกของขงเบ้ง จึงถามชนิดกวนๆแก่จิ้นฟูถึงปัญหาหลายข้อ ที่ถึงแม้จะเป็นเทวดาแต่ถ้าโง่สักหน่อยก็อาจงงคือ ฟ้ามีหัวไหม มีหูไหมมีชื่อไหม และชื่อว่ากระไร เมื่อถูกถามปัญหาชนิดที่มนุษย์เขาไม่ถามกันชนี้ สาวกของขงเบ้งก็ตอบอย่างที่มนุษย์ธรรมดาเขาไม่ตอบกันเหมือนกันแต่ถึงกระนั้นก็แสดงว่าผู้ตอบเป็นผู้ที่อ่านหนังสือมาไม่น้อยคือ หัวของฟ้ามีเพราะพังโพยบทหนึ่งกล่าวว่า ฟ้าในวงเล็บเทียน หันไปทางตะวันตก ถ้าไม่มีหัวจะหันไปอย่างไร และหูก็มีเพราะพังโพยอีกบทหนึ่งกล่าวว่า นกที่หากินตามตมเลนชนิดหนึ่ง เคยส่งเสียงคร่ำครวญ จนยินขึ้นไปถึงฟ้า ซึ่งถ้าฟ้าไม่มีหูก็คงไม่ได้ยิน เท้าของฟ้าก็มี เพราะพังโพยอีกบทหนึ่งก็กล่าวไว้อีกนั่นแหละว่า ฟ้าเป็นผู้เหยียบย่ำความยากลำบากให้ปราดไป ถ้าฟ้าไม่มีเท้าจะเอาอันใดมาเหยียบย่ำส่วนชื่อของสวรรค์หรือฟ้านี้ก็มีเหมือนกัน คือชื่อเล่า เพราะพระจักรพรรดิทรงพระนามในตระกูลเล่า และตามคติของจีนนั้น กษัตริย์เป็นโอรสของสวรรค์ เมื่อพ่อแซ่เล่า ลูกก็จำเป็นต้องมีชื่อแซ่เป็นอย่างเดียวกัน เตียวอุ่นงงต่อคำตอบที่แม้จะตอบด้วยโวหารแต่ก็เป็นการตอบอย่างยิ่งปฏิภาณในการอันทันทีทันใด และแล้วจิ้นฟูก็ย้อนตั้งกระทู้เอาทันทีนั้นบ้างว่า ตนเห็นเตียวอุ่นถามเช่นนี้ก็รู้สึกว่า เตียวอุ่นเป็นปราชญ์ที่สนใจในเรื่องราวของฟากสวรรค์ชั้นฟ้ามาก ฉะนั้นจึงขอถามบ้างว่า คือเมื่อพระท่านโกสีเทพเจ้าทรงฤทธิ์ กระเทาะสิ่งที่มืดมัวออกเป็นสองเสี่ยงส่วนที่ขุ่นข้นไม่บริสุทธิ์ตกลงมาเป็นดิน ส่วนที่สะอาดใสเบากว่าอากาศหรืออีเทอร์ ลอยขึ้นไปเป็นฟ้า แล้วขอให้เตียวอุ่นช่วยชี้แจงว่า สิ่งที่อยู่เหนือกว่าอีเทอร์ขึ้นไปนั้นมีอะไรบ้าง เตียวอุ่นอึกอักตอบไม่ได้เป็นอันจำนน ก็ลุกขึ้นคำนับจิ้นฟูแล้วว่า ข้าพเจ้าได้มารู้แล้ว ว่าผู้มีสติปัญญาในแว่นแคว้นนี้ยังมีอีกมากหลายนัก ขงเบ้งฉวยโอกาสแทรกสนทนาเข้าไปในตอนนี้ เพื่อที่จะแก้มิให้แขกสำคัญของตนเอาหน้ามาขายเสียแก่สาวกของตน มังกรฮกหลงจึงกล่าวว่า นี่เป็นการเล่นลิ้นโต้คารมอันหาสาระมิได้ ซึ่งการที่จะทำให้แคว้นสชูของแซ่เล่าและแคว้นหวูของแซ่ซุนสัมพันธ์อันดี และรุ่งเจริญไปเบื้องหน้าร่วมกันนี้ จะอาศัยความตลกโปกฮาเยี่ยงนี้แต่ประการใดก็หาไม่ การฉุดเตียวอุ่นออกเสียจากวงที่อับจนมาสู่การเจรจาที่เป็นการเป็นงาน ด้วยเรื่องราวอันมีเกียรตินี้ เป็นเรื่องช่วยเตียวอุ่นให้พ้นอายอย่างงดงามที่สุด ทูตกังต่างเลื่อมใสอัครมหาเสนาบดีเสฉวนยิ่งขึ้น การที่ในทำเนียบของคนใหญ่คนโตแห่งแคว้นสชูอบอวลด้วยกลิ่นอายของนักปราชญ์ราชบัณฑิต แทนเสียงประจบสอพลอล่อสินบนผู้คนราษฎรแล้วคอยขอรับกระผมมูลนายดังที่สำนักคนใหญ่คนโตของจีนตามพงศาวดารแทบทุกสมัย ก็ได้ทำให้ความปรองดองระหว่างสองแคว้นที่แตกกันไปครั้งหนึ่งกลับประสานกันได้ด้วยดีขงเบ้งผู้มีสายตาไกลในการใช้คน ก็มีโอกาสที่จะเผชิญโจผีลูกศัตรูเก่า โดยไม่ต้องพะวงกับฝ่ายซุนกวน